แค่แม่งกับมูมู
เล่นน้ำตาเรา
ชอบเลยไม่ชอบเอามูเลยวะไอ้เหี้ย
นะครับ
ตาเมื่อกี้คือรักแพทเลยเหรออะไรวะ
ผมอวยโดรันต่อ
อิมแม่งสลิมกี่วันเลยเนี่ย น้ำลายยืดหมดแล้วนะครับเช็ดมัน ไม่เฟยเหรอเอาเฟยมาก่อนก็ได้ไม่ต้องรีบดึง
กว่า ถ้าเฟยมันจะยิมกันแบบตอนมันมาในเดเวทได้ปะ
นะเอามูมูอะไรเงี้ย เฟยออก <coughs> ไม่ซีรีส์
เฟยออกคุ้มกว่าใช่ไหม
ไม่มันเล่นง่ายกว่าต้นเกมมัน ได้หลายอย่าง ไม่ต้องรีบดึงดึงมาดึงไม่โดนเกี่ยวนาฟรีไม่เป็นไร วันนี้แบบผมเล่นนะผมดึงไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่เฮ้ยใครอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถอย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 
มาจริง <laughs> ไม่ต้องไม่ทันละ
อ่ะ
สวย
พี่แคนนะแคน
อะไรอะ
ผมเชื่อมั่นในตัวรัก
เพื่อนนั่งเล่นด้วยไม่พูดถึงเลย ไม่เชื่อมั่นในตัวรักเฉยเลยโอ้ย
ผมก็เชื่อมั่นในตัวทุกคนอยู่แล้วเปล่าวะ
โอ้ย
เออไม่ต้องเชื่อกูเฮียกูโดนคนแรกเลย อืมน่าจะเอาโมโม่อะเมื่อกี้
จะวางไปมั้งข้างล่างเด็ก
มาล่างมาล่าง
อืมมา
เอาบูแม่งไอ้เหี้ย
เฮียไอ้สัตว์เฮียนี่
มันจะโค้งหลังนั่น ไอ้ที่มันตายกันได้นะเนี่ยพวกเนี้ยเอ้า
เอ้า เอ้ยทำไมไม่ป้อมไม่ตีทีไง
ตีแล้ว
เฮียกูนึกป้อมจะตีที
ล่างโลหมดว่ะมีใครมาปะวะ
กูเลยไม่เดิน ให้กูเดินเข้าป้อมไปเลยเฮีย เซ็งว่ะ
ไม่เป็นไร เดฟงน่าจะยังอยู่นะแต่น่าจะไปแล้ว
กูไม่ชอบอะโมโม่เลย
ไม่มาเพิ่งลงมาลงมา ไม่นี่เลย
ดึงคีย์แม่งตีแล้วรอเลือดน้อยค่อยตี ก่อนด้วยนั่นจะดึงให้ผมก่อน ที่ไหนกูด้วย
โอ้โหเชี่ยไม่น่าแฟดเหรอ
แต่ถ้ามัน
มา
แฟดมันเอากูเลย โอ้โหป้อมยิงเยอะได้
พาอยู่ล่างว่ะ
สองตัว อยู่ล่างสี่ตัว
เอาเลย <laughs>
ให้ฟีดกินให้หน่อยเดี๋ยว ต้องหน้าแบบเนี่ย
อุ้ยเหี้ยคิวไม่โดน ผมกลับบ้านไม่ได้แล้วเนี่ย เจโปไป
ได้ ไม่โยนให้ตัวเองเอาก่อน รัก
คุณลืมไปว่ามันโยนให้ต้องโยนให้ตัวเองนี่แบบมันถึงจะได้เกาะ
คือว่า
คือว่าโยนไปเพื่อนก็ได้เกาะเหมือนกัน
ไม่เป็นไร
เฮ้ยโซอี้
เคลียร์ได้ปะวะ
จะวานเลยเนี่ย
ต้องไปเคลียร์ป่า
โอ้เชี่ย
อ่า โอ้ยังไม่ลงต่อแต่ไอ้นั่นไปไหม
ไม่ทันละโยนตะเกียงไม่ทัน
เจ้ากลับแม่จะได้ไปช่วย
ก็ต้องมารีบเอามันเอาไปแล้วอะ
ต้องเอาหรอ
ทางโดน
เจโปแฟตตันรัก อามูไปด้วย
ช่วยทาง
อามูแฟตเจโปแฟต สวยเลย
อืม มีทางต่อ
สวยนะ สุดยอดเพื่อน
โอ้ต้องเสียววาร์ปว่ะ
ตายเปล่า
มีไมค์ไหม พี่น่าจะเกิดปะผมว่า
ยังไม่ได้ออกของไหมมันคิวไปเมื่อกี้
งั้นกลับไป
นั่นตีตัว
อันเตะอามูมูอันติ มีฟอร์จูนน่าจะยัง ถ้ามีฟอร์จูนอันติมันน่าจะตาย มึงน่าจะตาย
<laughs> ทำอะไรมาเมื่อกี้
ผมไปต่อยกับไอ้นี่ก่อน
โอ้โหมันอยู่ตรงนี้
เอาแม่งดิเฮียกูเวลาไอ้สัตว์นี่ดิมึงอ่ะเฮียอะไรฮะ
ตัดแผล
โอ้โหแฮะเฮียอะไรสัตว์เจโป
อืม โอ้โหเหี้ย
อุ้ย ไปไม่ทันนะเนี่ย
เฮ้ยเดินมาช่วยเพื่อนหน่อย
เพื่อมันมาดิเหี้ย
โอ้โหเนี่ย
กูถึงได้อยากให้เอาเดินทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
เด้ง
เพื่อมาก่อนตลอด ตะวันโชว์ที่อะไร
ออกของเลทสองคนอะรอไปก็ได้มั้ง
ได้ไหมล่างมังกร โอ้โหเคลียร์
บนได้เร็ว
ไม่มีปัญญาเคลียร์จริง ไม่รู้ทำไง เทพกรก็ต้องเอา
An enemy is dominating. Shut down.
ต้องห้ามโดนมันกัด
Triple kill.
เนี่ยทริปเปิลคิว
ไม่มันตายมันเกิดแล้ว ที่อะไรของมัน เป็นที่อะไรของมันวะ
อุ้ยตีอันนี้ดิ
ดีทันเดอร์หน่อยมั้ย
ลองให้
ที่ไข่อะไม่
เหี้ย
เฮ้ย
ไม่เป็นไรอะ
มิก้าด้วยเหี้ยทีมนี้
เออดู ไม่เป็นไรอะ
เหี้ยโซ่ใหม่เหี้ยดาเมจไม่พออะ
ไอ้นั่นแมนยูแล้ว
เจ็ดนะ
เนี่ยเดี๋ยวไปโผล่กลางมันก็เดินมา เนี่ยจะมา
หาย
วิ่งไปหาเพื่อนเลยว่ะ
อืมไม่เรียนมาหาเพื่อนเนี่ย
เดินอยู่เนี่ย
รีบ
มารอช่วยตรงนี้ได้ปะสักคนอะ
ลงไป
มาบนเรียง มันมา เฮ้ยเป็นที่อะไรวะเด็กเขามาอันดิเนี่ย
เฮ้ย
ช่วยแบงค์ลง
โดนหลับ
ไม่เข้าใจว่ะไอ้เหี้ยคุยก็มีฟอร์จูนมันก็เดินมันเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้นี่กลับบ้านนะทันเดิล
แม่งยังไปเดินเอาไอ้นั่นอยู่ได้
ป้อมกูหรอกโง่
สีแดงเหรอ
อืม
เฮ้ยกลับ อ๋อมีเชล
วอร์ดเต็มเลยอะไอ้เหี้ย สุดท้ายก็เปิดไม่ได้
มีวาร์ปนะ ถ้ามันเปิดเดี๋ยวพุ่งไป
ผมดึงออก
วาร์ปหลังแม่งไง
ป้อมแตกมีวอร์ดแล้ว
พุ่งมาพี่นนท์
เฮ้ยเชี่ย
เจ๊ผม
คนก็ดี
เบิ้ลวาร์ป
คือคนอยู่มันชิ่งอะไรพี่เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อะไรเนี่ย ต่อเลยทั้งนั้น
โดนกูโล่หมู่
กูคานต่อปะต่อปะ
ได้เลยได้เลยดันกลางไปสองคนนะ ยิงเอาเดโมลิสมาใช่ไหม
ไม่ เรื่องมาพี่
ทำมากกว่าหนึ่งว่ะตอนนี้
อ๋อ skill ตัวนี้จะเป็นรอบๆตัวใช่ปะ skill เหมือนกันด้วยเหรอ ทำได้อยู่3ตัวไอ้นอนจับเลยก็ได้เดี๋ยวตายไอ้แบงค์รอดปะวะ
ไม่มีสไลด์ ตาย ไม่ไหว
ที่อะไรวะน่ะ
เหี้ย
พี่รอดหรือเปล่า
เลือดเต็มก็ยืนไม่มาแทงไม่มาอะไรเลยอะยืนตีอยู่นะ
ดูกูเลือดเต็มกูตายแหละกูกดบาเรียนะไอ้สัส
อะไร หัวล้ออร่อยเกิน
ก็เลือดเต็มก็ยืนดูอ่ะยืนดูไป
กูอยากตบหัวแม่งไว้เฮีย ทัน
พี่เยอะว่ะ
ทำมันดี
ยิงโดนแบงแบง
ทำมันดีทำมันดี
ตัวยี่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 
อ่ะหมายเอาเลยแฟดมาก็กูรออยู่อะมึงลากกูมาเนี่ย ดันมาได้เป้าเลยคิดว่าได้เป้า ดันออกหรือเปล่าโดนหรือเปล่า
เอาดิไปดิ
เฮ้ยเฮียกูไปกดโดนเพื่อนเฉยเลย
เหี้ย
แต่ยังไม่ใช้อีก
ตายเลย
เฮ้ยเรามีเกิดนี่หว่าใช่ไหม
เออเออ
แม่
ยัดเลย
ต้อง
หลอก
ตีป้อมไหมตีป้อมไหมตีป้อมเนี่ย
ต้องตีเขาเข้าออกไปดิวิ่งอ่ะเฮีย
อุ้ย เดี๋ยวโดน
แม่งดีเฉยนะ
แม่ง สมัยกูสโลว์จริงวะทำไมนอนอยู่นู่นวะตาย
ตายเหี้ยรอเหี้ย
บับคู่คุ้มคานทำงาน
คุ้มเลยเหี้ย
ไม่บัฟจะหมดแล้วเปล่าวะทำไมมันแบบ
แม่ง หมด
เออ
เฮ้ยมัน
ไว
บัฟจะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
แบบเดียว
กลับไปเกิดเลยอิงลองมาหมดนะมาหมดไม่รู้นะ
ตายเลยตายเลยเดินกลับไปตายเลยเดินไปตาย เออหมดแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เรียบร้อยอาจารย์ เฮ้ยไม่ดูเวลา
วิ่งตัวแรกก็รอด
แล้วจะหนีทำไมอ่ะ
เลย อะไรอ่ะ เออไม่ดูเวลาเลย
วิ่งแต่แรกก็จบแล้วเฮ้ย
วิ่งยังไงก็ไม่รอดทันเดิลน่ะ
เอาวิ่งไงก็เห็นพี่บอกให้กลับกูก็เลยกลับ เฮ้ยใครขันน็อตวะ
เหี้ย คือตายตั้งแต่ไอ้เหี้ย จาวายมันโดดมาเดมาเซียอะไรเหี้ย
มันดูตรงไหนวะว่าเรามีบัฟมีบัฟโหที่นี่เราเลย
ก็ บัฟข้างบนไงมันมีเวลาอยู่อะเหลืออันเดียว
เคยเล่นวะเนี่ยเคยเล่นแอลวะเนี่ยเคยเล่นแอลวะเนี่ย เฮ้ยเคยโดนน่ะ เอ้า
โดน
เที่ยมังกรเกิด
ช่วยแล้วช่วยสุดๆแล้ว
ไม่น่ารอด
ไม่ต้องไม้
วนยาวๆอ่ะ
เอาเลย
วนยาวๆ
อิงไปบนเนี่ย
เดี๋ยววาร์ปปะเนี่ย
ผมบนกลางเนี่ย
วาร์ปเลยปะวะ
ต้องวาร์ปต้องวาร์ป
มาไม่มาไม่ทัน
เปิดกลาง
บนกลางแรกเลยเสียงจะเอาเช็ค
มาดักตบตัว
มิฟอร์จูนอยู่ มิฟอร์จูนได้ปะ
ขนาดวาร์ปยังเสีย
ตัวมันตีน่าเกลียด
วิ่งไปทันปะวะ
ไม่ผ่าน
มิฟอร์จูนยังอยู่ปะ
ถ้าเอาหมู่มันก็จูน่าจะผ่าน
อยู่
เอาแฟดแล้ว
เฮ้ยทันเดิลแฟต
กูได้ซิดได้ไง
มันตีไง
ทันเดิลตีกู10 ทีเลือดไม่ลดอะ เลือดไม่กระดิก
เอาได้จริง
กูน่าจะตายละ
เอาไม่ได้
เรื่องก่อน มีทำไมปะ
มี
โอ้ทันเดิลวาร์ป
เอาไม่ได้
ไม่ได้เปรียบ
ไม่มีทำไม
ตีก่อน
มีคนตี
อ่ะกูรัดสดแล้วอ่ะกูตายให้ด้วยอ่ะ ไอ้เหี้ยเอ๊ะ ควายตีทำไมวะไอ้เหี้ยเอ๊ะ
ทำไมเขาฝืนจังอ่ะไอ้เหี้ยถามเขาหน่อยดิเหี้ยไม่ตีเลยเหรอวะ
เออ
เสียไม่คุ้มไอ้สัสมันเอาตัวอื่นก็ได้อะ เต็งว่ะเหี้ย
ดึงดึงชั่ว
พี่ไปไหนวะ
โอเค ชัวโอเค
เพื่อนมันฉุนแล้วว่ะสัตว์เพชรลี่ไปไหนวะผมเต็งว่ะ
เก่งป่ะคาม่าเก่งป่ะคาม่าเขา
เก่ง
สุดยอดผมว่าใช้ได้
อีกทีแม่งเกิดอะดิ
ทีมแม่งเก๋
สกอร์กูก็ไม่แย่นะ
เนี่ยดี
แก่เลย
มีใครอยู่ไหมอ่ะ ตรงนี้สองตัวเนี่ยอ่ะ
ตรงไหน
นี่กูโดนถ้ามันเข้ากูโดนกระทืบก่อนแล้วไอ้
โอ้โหเหี้ยฝัก
โซอี้มีแฟดฟรีด้วยแฟดใครก็ไม่รู้ เจ็ด
คุณได้อยู่นะโอ้โหก็เหี้ยละ
ไม่ได้มันเดินมาแล้ว
สอง
ทีมเรายังไม่เกิดเลย ไม่ได้อยู่แล้ว
ใครโหวตวะเหี้ย
รออีกอะ40 วิมังกรเกิดไม่ได้แน่
ทำไมต้องรักแท้งวะเหี้ย เจ็บสมองว่ะเหี้ย ไม่ต้องไปนะองค์กรไม่ต้องไป เลนยังไม่เคลียร์เลย
ๆจบตั้งแต่ไอ้ได้มังกรตัวนั้นแหละแพ้เพราะมังกรตัวที่สาม
ดันก่อนไหมอะ ครูเว
แปด
เดี๋ยวเบอร์แปลกที่โทรมาเป็นเบอร์ไอ้นี่วะ เบอร์ขนส่งเนี่ยอะไรเหี้ย ไม่แรงอย่างแล้วเขาเดินหน้าถุงกันได้เหรอ
กูหาฟอร์จูนอยู่
เฮ้ย แล้วทำไมเขาโยน skill ไปทางนั้นน่ะ ข้างบนกำลังคุกอยู่นะ
ข้างบนแตกเข้าทันเดิลดีกว่า แล้วก็ตรงนี้ก็จะแพ้ไฟอีกอะกูดูทรงแม่งเอ้ยไม่มีใครหนึ่งหนึ่งทันเดิลไหว
ช่วย มาเลยวะ
เป็นเลย
เป็นเลยเฮ้ยกลับไปการทันเดอร์หน่อยดิกลับไปการทันเดอร์หน่อยคนนึง
ทันเหรอทันทันเดอร์ ใครอ่ะ
ไปได้ไหมไปได้ไหมใครไปได้ไหม ไปคนนึงแล้วช่วยผมตีบ้างเฮ้ยไม่ต้องไปแล้วไม่ต้องไปแล้ว ตามหน่อยไปเอง
ไม่ไหวดิ
ไม่ไหวต้องไป
ไปเลยว่าทาง
อุ้ยเหี้ย
แตกปะหน้าบ้าน
ต่อยได้ปะ
เกือบไปเฮีย
เล่นเลย
อ่ะ ต้องตีป้อม ป้อมก่อนเลยข้าง
ช่วยผมหน่อยดิช่วยผมหน่อยดิช่วยผมหน่อยดิ
<laughs> ราคาบูบูดิ2,000 กว่า
ผมไม่มีวาร์ปอะ
ไอ้เหี้ยรักแม่ง คุยเลยสัตว์
เบรกแม่งเลย
เป็นคุยเลยสัตว์ฮะ
ต้องกันทันเดอร์วาร์ปว่ะ
น่าจะเดินเลยมีวาร์ปป่ะมันมีวอร์ดป่ะเนี่ย
กูฆ่าทันเดนได้คนเดียวไม่กูคุยกูต้องฆ่าอีก3ตัวแล้วก็ต้องฆ่าทันเดนด้วยเหรอไอ้เหี้ย โดนบาลอนโดนทันเดนทันเดนเดินมาโง่ๆก็จบแล้วไอ้เหี้ย
เลือดแค่นี้เองป้อม
ไอ้เหี้ยบ้านกูก็ต้องตี object ก็ต้องกูอีกอะคนด้วยคนก็ต้องกูอีก
ออกตรงนี้ไว้หน่อยคอนโทรลตรงนี้มัน
เอ้ย
เคลียร์บน เคลียร์บนเคลียร์ล่าง ฆ่ามันได้ป่าวะ
เดินมาดิต้องเดินมา หนึ่งหนึ่งไม่ไหวอยู่แล้วอะ
ไม่ไหว
หาแล้วไปไหนแล้วในพุ่ม
อยู่นี่อยู่นี่พวกนี้
พุ่มนู่น
สวย
เอากลางจบไอ้เหี้ย
เอากลางเลยเอากลางเลยกลางเลยลองบ้านยิงกันให้ ไอ้ปั๊มมันเกิดด้วยเหรอเดี๋ยวนี้
เกิด3 นาทีอะ
ดีจัง
50 วิอะ
น่าจะทันนะ
กำลังไปกำลังไป
เราดันเลยแล้วกัน ล่างจะไม่มีใครเทเลมาใช่ปะ
อุ้ยเหี้ยเจอยาก
ตีบอลลอนเราดันเลยเราดันเลย
เอาเร็วเร็วเลย
ดันนี่รอเหี้ยเดินมาก่อน
เอาเลยดันเลยดันเลย นอนนอนนอน
แค่อย่าให้มันกลับเอามูมูอยู่นั่นสวยแล้ว
ไม่มีตีว่ะ อย่าให้มันกลับอย่าให้มันกลับ
มูมูน่าจะตาย เฮ้ยแล้วรักไม่ไปดันวะ
ไอ้เหี้ยไม่มีของช่วยใหม่
ไหวอยู่ไหวอยู่ไม่เป็นไรจริงเอ้า
ก็จูนยิง
มูมูตายมูมูตาย
อย่าอยู่แนวเดียวกันนะมีเขาจูนาตีนะ
ยิงจะไม่เข้าด้วยซ้ำอ่ะ
เลือกกู
มันไม่เอามึงอ่ะมันจะเอาทุกคนมันต้องเอาทุกคนด้วยไอ้เหี้ย พี่เอง